ปัจจุบัน Blockchain กลายเป็นคำที่เราคุ้นหู แต่ Blockchain คืออะไร Blockchain ทำงานอย่างไร ที่สำคัญคือเราจะลงทุนใน Blockchain อย่างไรเพื่อคว้าโอกาส และสร้างกำไรจากการเติบโตแบบก้าวกระโดดนี้ คราวนี้เราจะมาไขข้อสงสัยทั้งหมดนี้กันครับ Blockchain คือบรรดาบล็อกที่บรรจุข้อมูลมาเรียงต่อกันเป็นสาย เหมือนกับชื่อเรียก Blockchain Blockchain มีคุณสมบัติที่น่าสนใจคือ เมื่อเราบันทึกข้อมูลลงไปแล้ว จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ยากมาก ทำไมถึงเป็นแบบนั้น มันทำงานยังไงกันแน่ ตามมาดูกันต่อเลยครับ Blockchain ประกอบด้วยส่วนสำคัญ สาม ส่วนคือ ข้อมูลที่เก็บรักษาอยู่ในแต่ละบล็อก รหัสแฮชที่เป็นรหัสประจำบล็อก และรหัสแฮชของบล็อกก่อนหน้า ข้อมูลที่แต่ละบล็อกเก็บรักษาจะขึ้นอยู่กับชนิดของ Blockchain เช่น Blockchain ของ Bitcoin จะเก็บข้อมูลธุรกรรมที่เกิดขึ้น ได้แก่ ผู้ส่ง ผู้รับ และจำนวนเหรียญที่โอน ส่วนประกอบที่ สอง ในแต่ละบล็อกคือรหัสแฮช เป็นรหัสบอกความเฉพาะของบล็อกที่ไม่ซ้ำ เปรียบได้กับลายนิ้วมือของบล็อก รหัสแฮชจะใช้จำแนกบล็อกและข้อมูลภายใน โดยที่ไม่มีการซ้ำกันเหมือนลายนิ้วมือของเรา เมื่อบล็อกถูกสร้างขึ้นจะมีการคำนวณและสร้างรหัสแฮชขึ้นมาพร้อมกัน หากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลภายในบล็อก รหัสแฮชก็จะถูกเปลี่ยนตามไปด้วย และถ้าลายนิ้วมือของบล็อกเปลี่ยนไป มันก็ไม่ใช่บล็อกเดิมอีกต่อไป ส่วนประกอบที่ สาม ในแต่ละบล็อกคือ รหัสแฮชของบล็อกก่อนหน้า ส่วนประกอบนี้ทำให้เครือข่าย Blockchain มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยสูง เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตอนนี้เรามีบล็อก สาม บล็อก แต่ละบล็อกมีข้อมูล รหัสแฮช และรหัสแฮชของบล็อกก่อนหน้า โดยบล็อกที่ สาม ชี้ไปที่บล็อกที่ สอง และบล็อกที่ สอง ชี้ไปยังบล็อกแรก สมมุติว่าคุณเปลี่ยนข้อมูลในบล็อกที่ สอง นั่นจะทำให้รหัสแฮชของบล็อกนี้เปลี่ยนไป และจะส่งผลต่อการยืนยันบล็อกที่ สาม และบล็อกถัดๆไปด้วย เมื่อเช่นนี้ บล็อกที่เหลือในสายจะไม่สามารถยืนยันได้ และกลายเป็นโมฆะไปในทันที ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงข้อมูลในบล็อกบล็อกเดียวจะทำให้บล็อกที่เหลือทั้งหมดใช้งานไม่ได้ไปด้วย แต่รหัสแฮชก็ยังไม่เพียงพอสำหรับป้องกันการปลอมแปลง เพราะคอมพิวเตอร์ปัจจุบันมีความเร็วสูงและสามารถคำนวณข้อมูลได้นับแสนแฮชต่อวินาที นั่นทำให้คุณสามารถแก้ไขข้อมูลในบล็อก ทั้งที่ Blockchain ยังใช้งานได้ปกติ เพราะคุณได้คำนวณรหัสแฮชของบล็อกที่เหลือทั้งหมดไปแล้ว ดังนั้น Blockchain ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ก้าวไปอีกขั้น ด้วยการใช้ระบบฉันทามติ เช่น Bitcoin ใช้ระบบฉันทามติ Proof of Work ในการสร้างบล็อกใหม่ โดยชะลอเวลาให้ราวๆ สิบ นาทีในการแก้รหัส และเพิ่มข้อมูลบล็อกเข้าไปในเชน กลไกนี้ทำให้การแฮ็กบล็อกเกิดขึ้นได้ยาก เพราะถ้าคุณแก้ไขบล็อกหนึ่งบล็อก คุณจะต้องคำนวณ Proof of Work ของบล็อกทั้งหมดใหม่ ซึ่งจำนวนบล็อกในสายเชนอย่าง Bitcoin ก็มีเป็นร้อยเป็นพันบล็อก การแฮ็กแบบนี้จึงเป็นไปได้ยากมาก กลไกสุดท้ายที่ช่วยให้ Blockchain เสถียรและถูกแทรกแซงได้ยาก นั่นก็คือ Blockchain ไม่มีตัวกลางที่มีอำนาจในการจัดการระบบเครือข่าย แต่ใช้เครือข่าย peer to peer ให้ผู้ใช้ร่วมเป็นผู้ตรวจสอบกันเอง กล่าวคือ เมื่อผู้ใช้ทำการลงโปรแกรมเข้าใช้งาน Blockchain ก็จะมีสถานะเป็นโหนด โหนดเหล่านี้จะเป็นผู้เก็บรักษาข้อมูลทั้งหมดของ Blockchain และเป็นส่วนหนึ่งในการตรวจสอบธุรกรรมที่เกิดขึ้นในระบบด้วย ซึ่งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมีการสร้างบล็อกใหม่ขึ้นในเครือข่าย บล็อกใหม่จะถูกส่งไปยังทุกโหนดในเครือข่าย แต่ละโหนดยืนยันบล็อกใหม่และตรวจสอบว่าข้อมูลในบล็อกนั้นไม่มีการแทรกแซง หลังจากยืนยันเรียบร้อย แต่ละโหนดจะเก็บบล็อกใหม่นั้นเข้าไปเป็นบล็อกหนึ่งในสาย Blockchain ของตัวเอง ทุกโหนดในกระบวนการนี้จะเป็นผู้สร้างฉันทามติ และเป็นผู้ให้การเห็นชอบร่วมกัน ว่าบล็อกไหนถูกต้องใช้ได้ หรือบล็อกไหนผิดพลาดใช้ไม่ได้ และจะปฏิเสธบล็อกที่มีการเข้าไปแทรกแซงข้อมูลให้ผิดไป สรุปได้ว่าการตั้งใจเข้าไปแทรกแซงข้อมูลใน Blockchain ให้สำเร็จนั้น จำเป็นต้องเข้าไปเปลี่ยนข้อมูลของบล็อกทั้งหมดภายในสาย ย้อนกระบวนการ Proof of Work ของแต่ละบล็อก แล้วเข้าควบคุมเครือข่าย Peer to Peer ให้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ปัจจุบันเทคโนโลยี Blockchain ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมมากมาย เช่น ธุรกิจการเงิน ธุรกิจห่วงโซ่อุปทาน และระบบการโหวต มาถึงตรงนี้เราจะพบว่า Blockchain ได้กลายมาเป็นผู้เปลี่ยนเกมในธุรกิจหลากหลายประเภท แล้วนักลงทุนจะคว้าโอกาสนี้ไว้ได้อย่างไร สำหรับตอนนี้เราขอแนะนำสองวิธีลงทุนใน Blockchain ที่กำลังได้รับความนิยม นั่นคือการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล และการลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการเทคโนโลยี Blockchain การลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลน่าจะเป็นวิธีแรกๆที่นักลงทุนจะนึกถึง วิธีนี้เป็นการลงทุนโดยเข้าซื้อสกุลเงินดิจิทัลชนิดต่างๆ เช่น Bitcoin ที่ราคาต่ำมาเก็บไว้ เมื่อราคาปรับตัวสูงขึ้นก็ขายออกไปเพื่อรับรู้ส่วนต่างของราคาเป็นผลกำไร นอกจากซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลแล้ว เรายังซื้อขายอนุพันธ์ที่อ้างอิงราคาบนสกุลเงินดิจิทัลได้ด้วย สำหรับการลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการเทคโนโลยี Blockchain คือการซื้อหุ้นในบริษัทที่ลงทุนใน Blockchain ปัจจุบันมีบริษัทจำนวนมากที่เข้าไปลงทุนใน Blockchain ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ บริษัทที่ลงทุนใน Blockchain ในประเทศไทย เช่น Brooker Group จำกัดมหาชน และบริษัท Xspring Capital จำกัดมหาชน ส่วนในต่างประเทศยังมีบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เรารู้จักกันดี อย่าง PayPal Visa Facebook Nvidia Square และ เอ เอ็ม ดี การซื้อขายอนุพันธ์ที่อ้างอิงราคาบนหุ้นบริษัทเหล่านี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดี ถึงตรงนี้เชื่อว่าคุณน่าจะพอเข้าใจแล้วว่า Blockchain คืออะไร ทำงานอย่างไร และที่น่าสนใจกว่าก็คือ มีวิธีการลงทุนใน Blockchain อย่างไรให้สร้างผลกำไรกับเราได้ เราหวังว่าคุณจะฉวยโอกาสที่มาพร้อมกับกระแสดิจิทัลนี้ได้โดยไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่สุดท้ายเราก็ต้องแจ้งเตือนไว้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง และตราสารอนุพันธ์อาจจะทำให้คุณขาดทุนทั้งหมดได้ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้ด้านการลงทุน โดยไม่ได้ชักชวนให้ลงทุนในสินทรัพย์ใดๆ นักลงทุนควรศึกษาข้อมูลหรือปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญก่อนเริ่มการลงทุน ขอบคุณที่รับชมถึงตรงนี้ แล้วพบกันโอกาสหน้าครับ